ธรรมกรค่ะ แล้วก็ขอบคุณครอบครัวทองประสาทนะคะ โอเค อันนี้คือ Account ของนีเนาะเป็น Amway Creator นะคะ ก็มีทั้ง Facebook TikTok แล้วก็ Instagram นะคะ หลักๆเนี่ยก็เป็น TikTok นะคะ ชื่อว่า Happy Needler นะคะเป็น Needler 246 พี่ๆสามารถไปติดตามกันได้นะคะ เพิ่มยอดฟอนนะ <laughs> นะก็จริงๆอ่ะเล่าก่อนว่านีเนี่ยเข้ามาในธุรกิจ Amway ค่ะ ด้วยการลดน้ำหนัก เราลดน้ำหนักใช่ไหม ตอนแรกเนี่ยก็ upline เนี่ยคือพี่จ๋านะคะเป็นญาติกันนะคะก็ ชวนทำคอนเทนต์ ลงการเปลี่ยนแปลงใน TikTok แต่เราอ่ะเป็นคนที่อ้วนมาก่อนอ่ะเราก็รู้สึกว่าถ้าเรายังไม่ผอมอ่ะ ลงไปใครจะเชื่อเรา ทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนค่ะเขาต้องการติดตามความเปลี่ยนแปลง คือนี่น่ะสามารถ ทำคอนเทนต์ได้ตั้งแต่ลด2 โลเลยอ่ะ คือเขาแสดงว่าคนที่มาเห็นเราอ่ะเขาก็ติดตามความตั้งใจของเราใช่ไหมทุกคนนะคะ ตอนที่ต้องตั้งใจทำอะค่ะเราก็ย้อนกลับมาถามตัวเองว่าทำไมเราถึงทำ Amway คือนี่เนี่ยแน่นอนว่าเอ้ยเราทำรัฐวิสาหกิจอะหน้าที่การงานเราก็มั่นคงเนาะเราไม่ได้โดนไล่ออกได้ง่ายๆใช่ไหมคือถ้าไม่ทำ Amway อะเรามีงานประจำแสดงว่าเราก็ พอจะอยู่ได้ แต่ต้องพูดตามตรงว่าก็ค่อนข้างน้อย นะแต่ทีนี้เหตุผลที่เราทำ Amway ค่ะเพราะว่า4อย่างค่ะอิสรภาพค่ะครอบครัวความหวังและรางวัล การที่เราอยากได้อย่างนี้ค่ะแสดงว่าเราก็ต้องทำอะไรบางอย่างเพิ่มถูกไหมคะเราจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมแล้วอยากได้ผลลัพธ์ที่มากกว่าเดิมก็ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ เนาะ พี่จ๋าเนี่ย upline นะชวนนินเข้าธุรกิจด้วยคำว่าให้นินฝึกฝัน ทุกคนมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับนินเพราะว่า ต้องเล่าอย่างนี้นะคะว่านินเริ่มทำงานตั้งแต่อายุ19คือบรรจุเร็วมากคือสอบได้แล้วก็บรรจุเลย ทีนี้พอเรารู้สึกว่าเอ้ยชีวิตที่มันทำงานแล้วอ่ะมันก็ไม่ต้องฝันอะไรแล้วถูกไหมคะเพราะว่าเราเรียนจบเพื่อที่อยากจะมีงานทำ มีงานที่มั่นคงเลี้ยงดูตัวเองได้เรารู้สึกโอเคก็เรามีงานทำแล้วเราต้องคิดอะไรอีก step ต่อไปก็คือ มีครอบครัว1 2 3 4ไปใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมคะทีนี้ upline เราอ่ะก็มาพูดบอกว่า ถ้าน้องสำเร็จอ่ะ ความฝันอะไรก็ตามที่มันหายไปอ่ะ น้องเอากลับมาได้หมดเลยคือให้เราฝึกฝัน มันเป็นคำที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่มันเป็นคำที่ยิ่งใหญ่มากเราเลยเข้าใจว่าโอเคเราอะค่ะจะต้องสำเร็จเพื่อความฝันของเรา เพื่อครอบครัวของเราเพื่อแม่ของเราใช่ไหมคะเนาะ คือในธุรกิจ Amway เรื่องแบบนี้มันสวยงามมากแต่ในภายนอกอันนี้ก็พูดตามตรงว่ามันหาได้ยากเช่นเราแบบ อยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็จะเริ่มดึงเรากลับมาแล้วว่าเอ้ยอยู่กับชีวิตประจำวันดิเงินเดือนแค่นี้จะทำ อันนี้ได้ไงใช่ไหมคะแต่ว่าเราเป็นคนที่แบบ จะเรียกว่าหัวสูงก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าแต่ละคนก็มีความฝันที่ไม่เท่ากันค่ะทุกคนก็ต้องอยากมีชีวิตที่ดีกว่าที่เป็นอยู่อะเราจะอยากกินข้าวแกงวันละ50 บาททุกวันเหรอเราก็ต้องอยากกินพิซซ่าบ้างใช่ไหมคะเนาะก็เป็นความฝันของเราใช่ไหมคะ คือนี่นะก็ไม่ได้
Losses to the neck, but now I'm trophied up.
เป็น นีเลอร์แบบนี้นะทุกคน
Saying like bing, bop, boom, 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 bop, bam.
โอเค คือนี่นะก็ไม่ได้เป็น happy นีเลอร์แบบทุกวันนี้ค่ะนี่มี day one รูปข้างหลังเนี่ยตอนที่เริ่มต้นลดได้5กิโลคือ upline เนี่ยก็จับมือทำคอนเทนต์ใช่ไหมแต่ถ้าวันนั้นเราไม่เชื่อ upline อ่ะเราไม่มีวันนี้เดี๋ยวให้ดูวิดีโอนี้นะ
Losses to the neck, but now I'm trophied up. I'm saying like bing, bop, boom, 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 bop, bam.
ถ้าเราไม่มีบอดี้คีแก้วแรกอะค่ะเราก็ไม่มี นีนวันนี้ใช่ไหมคะถ้าเราไม่มีคลิปแรกอะเราก็จะไม่มีคลิปที่ดีขึ้นในปัจจุบันเนาะนะถ้าเราไม่มี day one อะทุกคนเราจะไม่มี today โอเคไหมคะ ก็ ธุรกิจแอมเวย์ง่ายมากค่ะทุกอย่างเริ่มต้นที่เราอะเราตั้งใจเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนคนอื่นยากอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เพราะว่านี่คือธุรกิจของเราค่ะเปลี่ยนที่เราง่ายที่สุดทุกคนน่าจะเคยได้ยินประโยคที่ว่าจบที่เราเบาที่สุดใช่ไหมเหมือนกันเลย เรื่องนี้เลยนะคะแอมเวย์เป็นอย่างนี้เลยนะคะก็ คือนี่น่ะก็รู้สึกว่าถ้าเรายังไม่เชื่อว่าบอดี้คีแก้วนี้ที่เรากินน่ะมันไม่ได้เปลี่ยนแค่หุ่นเราอะแต่มันเปลี่ยนชีวิตเราอะถ้าเรายังไม่เชื่อค่ะเราจะไปบอกให้ใครเชื่อ ถ้าเรายังไม่กินค่ะเราจะไปบอกให้ใครกินค่ะเราไปบอกว่าแก้วเนี้ยดีมากอร่อยมากอร่อยยังไงเรายังไม่รู้เลยเพราะเรายังไม่ได้กิน บอดี้คีรสอะไรคะทุกคนชอบรสอะไรกัน กาแฟ ชอบขอเสียงความชอบมากกว่านี้ได้ไหมคะ นี่คนชอบมันต้องแบบนี้ชอบรสอะไรนะคะ โอเคทุกคนชอบขนาดนี้และคนอื่นจะไม่เชื่อได้ไงถูกไหม คือมันเริ่มจากนี้อันนี้ทุกคนเห็นไหมว่ารูปแรกอะหน้าบูดมากไม่รู้ทำไม รูป before จะหน้าแบบ โอ้โหหน้าเหมือนถ้าภาษาใต้เขาเรียกว่าหน้าเหมือนหวักใช่ไหม feel นะคะแล้วก็ลดลงนะนี่เนี่ยลดน้ำหนักไป13กิโลอันนี้ไม่ใช่ลูกนะคะไม่ใช่ลูกเป็นหลานคือเอามาให้เห็นว่าเด็กโตขึ้นแต่เราสวยขึ้น นะ ง่ายแค่นี้เลยธุรกิจแอมเวย์คือเปลี่ยนที่เราอะ ถ้าธุรกิจเราตันใช่ไหมเราก็แค่เปลี่ยนตัวเองเราสวยขึ้นอีกคนก็ต้องงงทำอะไรวะ กินตัวไหนอีกอะพี่พลาดตัวไหนอะคะน้อง มันได้อยู่แล้วเนาะนะคะแล้วก็คำนี้เป็นคำที่ได้ยินเรื่อยๆในธุรกิจนะคือคำว่ารู้ไม่มีพลังแต่เชื่อมีพลัง ถามว่าเมื่อก่อนเนี่ยจริงๆนะลีอะ upline ด้านหลังนะเสื้อม่วงนะก็คือเขากินมาก่อน กินบอดี้คีมาก่อนนาลีเนี่ยจะเป็นคนที่ Motivate เก่งมาก เขาจะบอกว่ากินสิมันดีเนี่ยนาลีผอมถามว่าตอนที่นาลีพูดอย่างนั้นเรารู้ไหมว่ามันดีเรารู้ค่ะแต่เราไม่เชื่อค่ะพอเราไม่เชื่อเราเลยไม่กินค่ะ นะแต่ก็พูดตามตรงว่ากินเนี่ยก็ไม่ได้กินเพราะเชื่อนะ กินเพราะโอเครู้แล้วกินก็ได้คือเขาพูดบ่อยเป็นญาติเรา <laughs> เขาพูดบ่อยก็โอเคกินก็กินแต่ทีนี้พอกินแล้วมันเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนมันก็เชื่อค่ะ เนาะเหมือนกันเลย Body Key ดีถามว่าตอนแรกพอคนมาพูดให้เราฟังเราก็รู้เราก็โอเครู้แหละแต่ถ้าเราไม่เชื่อเราก็ไม่ตัดสินใจกินค่ะเหมือนกันแอมเวย์ก็เหมือนกันค่ะคือเรารู้ว่าธุรกิจแอมเวย์ดีถ้าทำสำเร็จเนี่ยตอบโจทย์เราแน่เลยแต่ถ้าเราไม่เชื่อค่ะว่ามันดีแล้วเราไม่ทำอ่ะเราก็แค่รู้อยู่แค่นั้นอะว่ามันดี เราจะไม่มีทางไปสัมผัสได้เลยว่า เฮ้ยที่เขาบอกว่ามันดีมันตอบโจทย์อ่ะมันเป็นยังไงค่ะเราก็แค่จะแบบ รู้ไป เรื่อยๆเนาะนะคะ คือเรารู้อยู่แล้วว่าแอมเวย์เปลี่ยนชีวิตเราได้แต่ถ้าเราเหมือนที่นีบอกเลยอะแล้วเราเชื่อจริงๆไหมว่ามันทำได้เหมือนที่เราเชื่อ Body Key แก้วนี้มันเปลี่ยนสุขภาพเราได้อะมันลดน้ำหนักเราได้อะนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นพี่ๆในทีมเนาะคือ ทำแอมเวย์อะมันไม่ได้แค่เปลี่ยนสุขภาพอะทุกคน มันเปลี่ยน mindset มันเปลี่ยนสังคมการที่เราเจอสังคมที่บวกมากขึ้นอะมันยิ่งทำให้เราเข้าใจเลยว่า ความเชื่อมีพลังยิ่งความเชื่อจากทีมคือบางทีนะ ทีมอะ เชื่อในตัวเรา มากกว่าที่เราเชื่อในตัวเองอีก บรรยากาศมันก็เลยสำคัญ เนาะ คือทุกคนคิดดูว่านีนเป็นแบบตอนนี้นีนอายุ26เนาะ เราจะคิดได้ไงว่าเด็ก26จะแบบ มีธุรกิจ หลักแสนได้อะจะทำธุรกิจอะไรอะ นีนเคยทำแบบธุรกิจแบบ ขายกระเป๋า tote bag อะไรอย่างเงี้ยค่ะทั่วไป ใช้เงินลงทุน น่าจะ10,000 กว่าบาท ยังไม่เคยจับ เงินหลักแสนเลย เนาะนะคะ <coughs> นะคะและที่สำคัญนะนอกจาก
เข้าโปรแกรมสาปาโมเล่โปรแกรมซึ่งทดลอง1สัปดาห์สาไป
เชื่อนะคือเราเชื่อใน upline นะคะ upline เนี่ย
โปรตีน1
บอกให้ทำคลิปใช่ไหมตอนที่นีนลดน้ำหนักอะถ้าเราไม่เชื่อ upline วันนั้นนะคะเราจะไม่มีคลิป before after ไม่มีคลิปอะไรเลยค่ะเชื่อ upline ว่าติดตามลูกค้าให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสิเขาจะได้รักสินค้า มันเริ่มจากความเชื่อหมดเลยค่ะเริ่มจากที่เราเนี่ยเชื่อก่อนว่าสินค้าเปลี่ยนเราได้ พอสินค้าเปลี่ยนเราได้เนี่ย upline บอกว่าโอเคทำคลิปแชร์คือ Amway มันคือการใช้ชอบแชร์ค่ะ อาจจะต้องแบบใช้ชอบแชะก่อนแล้วก็ค่อยแชร์โอเคไหมคะแล้วก็ทำคลิปค่ะนี่ก็ทำคลิปง่ายๆนะทุกคนไม่ได้ยากค่ะคือถ้าเรากินใช้อยู่แล้วใช่ไหมเหมือนที่พี่ก้อยใช่ไหมคะพูดเรื่อง prebiotic probiotic อะค่ะเราก็แค่เอา product มาโชว์อันนี้ดูนะคลิปนี้ไม่ได้ยากเลย
บอดี้1กล่อง เข้าโปรแกรมจัดตามงบได้นะ มาดูกัน ชุดทดลอง 1 สัปดาห์ 3 ใบเทามีทอน โปรตีน 1 บอดี้คี1แก้ว shake 14 วัน เพิ่มบอดี้คีอีก 1 กล่อง 5 ใบเทามีทอนค่ะ ชุด 1 เดือนโปรตีนกระปุกเล็กบอดี้คีทั้งหมด
ได้ยิน
3 กล่อง 6 ใบเทามีทอน โปรตีนกระปุกเล็กเปลี่ยนเป็นกระปุกใหญ่ได้นะคะ 7 ใบเทาค่ะ เพิ่มกลุ่มวิตามินพื้นฐานไบโอซิโลโอเมก้าและโปรไบโอติก
แล้วเสียงเนี้ยไม่ใช่เสียงนินพูดเองด้วย
11 ใบเทาค่ะ
เสียง
แก้ว shake รุ่นนี้และตลับแบ่งอาหารเสริมให้นะคะ
พี่ๆในทีม
หรืออยากซื้อทีเดียวครบ 2 เดือนนะคะ ก็มีโปรโมชั่นเซ็ต2 เดือนให้ค่ะ 28 ใบเทา สนใจเข้าโปรแกรมจัดตามงบทักกันมาได้เลยนะคะ สินค้าจากบริษัทแอมเวย์โดยตรงค่ะ
โอเค เอาอีกรอบไหมอีกรอบอีกรอบได้ค่ะอีกรอบได้ค่ะ
ไปดูดเสียงดูดเสียงน้องได้นะคะ
เข้าโปรแกรมจัดตามงบได้นะ มาดูกัน ชุดทดลอง 1 สัปดาห์ 3 ใบเทามีทอน โปรตีน 1 บอดี้คี1แก้ว shake 14 วัน เพิ่มบอดี้คีอีก 1 กล่อง 5 ใบเทามีทอนค่ะ ชุด 1 เดือนโปรตีนกระปุกเล็กบอดี้คีทั้งหมด 3 กล่อง
โอเคมันจะประมาณว่า
ได้แค่นี้แหละ
ลดน้ำหนักกับแอมเวย์จัดตามงบได้นะเซต14 วัน 3 ใบเทามีทอน เซต1 เดือน 6 ใบเทามีทอนได้อะไรบ้าง 1 2 3 4 เท่าไหร่ค่ะ มันคือการเสนอ option ค่ะ เดี๋ยวนี้คนซื้อของผ่าน TikTok เยอะมากค่ะ TikTok เนี่ย ถ้าเขาไปเล่นเนี่ยเสียเงินค่ะ แต่ถ้าเข้าไปสร้างเนี่ยได้เงินค่ะ จริงๆ นี่เนี่ยเป็น จุดสำเร็จเล็กๆมากค่ะทุกคน คือพี่ๆหลายๆคนเนี่ย ยอดฟอลใน TikTok นะ หลักแสนค่ะ คือเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้เลยเนาะ ถ้าเรารับงานรีวิว แต่เราเป็น Amway Creator นะ สำหรับนี้นะ TikTok คือความหวังในการทำธุรกิจค่ะ คือพี่ๆเนี่ยเก่งเรื่องการทำออฟไลน์อยู่แล้ว แต่นี่เนี่ยก็ต้องพูดตามตรงว่าลูกค้านะ 90% ค่ะ จาก TikTok คือสำหรับนี้นะ upline เนี่ยพี่แจ็คนะคะ เพจในองค์กรถามว่าถ้าไม่ทำคลิป TikTok หารายชื่อจากไหน ถ้าตอบได้ก็ไม่ต้องทำ แน่นอนว่า <laughs> ตอบไม่ได้ค่ะ พี่ที่ทำงานเก็บหมดแล้วค่ะ นึกออกไหม คือมันไม่มีอ่ะ พี่ทำงานนินแค่ประมาณ8คน มันเป็นไปรษณีย์เล็กๆ ไม่ได้แบบว่าอยู่ในสำนักงานใหญ่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าโอเค ถ้าไม่ทำคลิปไม่ไลฟ์ TikTok หาลูกค้าไม่ได้ก็แค่ทำค่ะ เราอยากทำ Amway เปลี่ยนชีวิตใช่ไหมคะ เราก็ทำค่ะ แค่นี้เลย ถามว่าวันแรกที่กดปุ่มคลิปอะค่ะ ยากไหม โคตรยาก มันเหมือนกันเลยค่ะทุกคน คือการทำไลฟ์ TikTok หรือว่าการทำคลิป TikTok อะ มันเหมือนช่วงที่เราทำ Amway ครั้งแรกค่ะ เรารู้สึกว่ายากค่ะ แต่มันไม่ได้ยากค่ะ มันแค่ใหม่ เพราะเราไม่เคยทำอะ ตอนที่ Facebook เข้ามาใหม่ๆในประเทศไทย เรารู้สึกว่าอะไรก็ไม่รู้ไหม เล่นยากอะ โพสอะไรอะ โอ้โห เดี๋ยวนี้มีรูปปุ๊บโพสเลยอะ คลิปมาแล้วอะ ทุกอย่างมันรันในหัวแล้วค่ะ ก็ ให้กำลังใจพี่ๆนะคะ คือมันอาจจะ ใหม่อ่ะ มันมีอะไรไม่รู้ลูกเล่นเยอะแยะค่ะ แต่ว่ามันทำได้ค่ะ เพราะว่านีนเองก็ไม่ได้ทำเป็นตั้งแต่แรกเนาะ นะคะ แล้วก็ Upline พี่แจ็คเนี่ยบอกว่า อย่าซับซ้อนค่ะ อย่าติดสมบูรณ์แบบค่ะ เพราะว่าความไม่สมบูรณ์แบบคือความสมบูรณ์แบบ ถ้าเราบอกว่าเหมือนนีนน่ะถ้านีนรอว่านีนผอมอ่ะทุกคนตอนนี้นีนยังไม่ได้ผอมเลยอ่ะ ไม่ได้ลงค่ะ ปีนึงแล้ว ต้องรออีกแค่ไหนกว่าจะแบบขอสวยแบบพี่โอก่อนแล้วค่อยลง ไม่ได้สวยเท่าหรอกอะ ถูกไหม เออเนาะก็คือเราไม่ต้องรอสมบูรณ์แบบค่ะ ไม่มีวันที่ดีที่สุดค่ะ ไม่มีวันที่พร้อมที่สุดค่ะ วันที่ดีที่สุดคือวันนี้ ตอนนี้คือทำเลย โอเคไหมคะ เพราะว่าการลงมือทำคือความสำเร็จค่ะ ผลลัพธ์คือสิ่งที่ตามมา เราไม่สามารถกำหนดได้ค่ะ ว่าผลลัพธ์เราจะต้องได้เท่าไหร่ คือนินทำคลิป TikTok อะนินก็กำหนดไม่ได้นะว่า ลงคลิปเนี้ย คนทัก10คนปิด5คน นินทำไม่ได้ค่ะ แต่สิ่งที่นินทำได้คือนินบอกว่าวันนี้นินจะลงกี่คลิป นินจะไลฟ์กี่นาที คือมันกำหนดการกระทำของเราได้ค่ะ โอเคไหมเหมือนทุกคนบอกว่า เดือนนี้ขอลด5โล มันอาจจะได้หรือไม่ได้ แต่ถ้าเราบอกว่าเดือนนี้เรากินบอดี้คีทุกวันทำได้แน่นอน ถูกไหม เราอาจจะหลุดจากการ <laughs> โอ้วันนี้ไม่ได้เดิน 19,000 วันนี้น้ำไม่ได้ถึง แต่บอดี้คีกินทุกวันอะ เนาะนะคะ ไม่ต้องกำหนดผลลัพธ์ค่ะ ว่าจะทำเท่าไหร่ค่ะกำหนดว่าไม่ต้องกำหนดผลลัพธ์กำหนดแค่ว่าจะทำเท่าไหร่คือให้เราโฟกัสอยู่กับกระบวนการทำ เนาะ เพราะว่าทุกครั้งที่ลงมือทำค่ะ คือการสะสม อันนี้คือ ลูกค้าที่สมัครใหม่ในแต่ละเดือนจาก คือ New Front น่ะทุกคน เดือนกุมภาเนี่ย12คนค่ะ เดือนมีนาเนี่ย18เดือน เมษาเนี่ยน่าจะประมาณ12แล้วก็วันเดือนนี้ใช่ไหมพฤษภา ล่าสุดประมาณ 3-4 คนค่ะ ยังอยู่ที่ใต้อยู่เลยค่ะ ยังไม่ได้ไปเจอลูกค้าที่กรุงเทพเลยค่ะ ธุรกิจมันรันตลอด เพราะว่าเอางี้นะทุกคน TikTok อ่ะ คนเข้ามาดูเรา 24 ชั่วโมงค่ะ เราหลับไปแล้วแต่หน้าร้านเรายังเปิด แต่ถ้าเหมือนถ้าเราตัวเราเองอ่ะ เราต้องจัดเวลาไปเจอลูกค้าใช่ไหมทุกคนคิดว่าถ้า 18 คนเดือนหนึ่งอ่ะ แล้ววันหนึ่งสมัคร 3 คนแล้วเราต้องคุย 3 คนอ่ะแล้วเราต้องจัดเวลาไปเจอเหมือนบางคนอยู่สมุทรปราการบางคนอยู่ราชบุรีอ่ะนี่เนี่ยไม่ได้มีรถนะที่กรุงเทพนี่จะไปหาลูกค้าได้ยังไงคะ ยากอ่ะออนไลน์ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นมาก เรา FaceTime ได้เราซูมได้ easy ค่ะ จากคนที่ไม่มีคนในมือเลยนะ แต่ TikTok ทำได้เนาะเราหลับไปแล้วทุกคนยังแบบเหมือนเซเว่นอะเราเปิดอยู่ 24 ชั่วโมง ยังมีคนมาหยิบซื้อหยิบซื้อกับเราได้เลยอะนะคะ อันนี้คือ 1 ปีใน Amway นะคะ อันนี้คือตอนมกราปี 2024 ค่ะ อันนี้มกรา ที่ผ่านมา โตมากทุกคน อันนี้อาจจะไม่ได้น่าตื่นเต้นกับยอดธุรกิจใช่ไหม ทุกคนดูรายได้ค่ะ อันนี้คือ หนึ่งปี อันนี้คือ1ปีใน Amway ค่ะ อันนี้คือ1ปีในงานประจำแต่ว่าทำมา5ปีแล้วนะ อันนี้คือ50ทวีทุกคน คือนี่จะบอกว่ามันไม่มีเพดานรายได้ค่ะ ทุกบาททุกสตางค์ใน Amway คือเรากำหนดเอง เพราะว่าเหนื่อยผิดที่10ปีก็ไม่รวยค่ะ งานประจำเนี่ยทำไปอีก5ปี10ปีต่อจากนี้ค่ะ ยังไม่ต้องจ่ายภาษีเลยค่ะ ทำ Amway เสริมปีหนึ่งจ่ายภาษีแล้วค่ะ <laughs> อยู่ๆก็ต้องจ่ายภาษี ก็ดีใจนะคะ เราเป็นไม่กี่คนในประเทศ
ต้องจ่ายเยอะ
อันนี้คือรายได้ใน Amway ค่ะ เดือนแรกๆก็ไม่เยอะค่ะ มากสุดนี้ก็น่าจะประมาณ 50,000 ทุกคน เงินเดือนนีนตอนบรรจุนะ เพราะว่าเราสอบเข้าโรงเรียนไปรษณีย์แล้วเราบรรจุเลยค่ะ เงินเดือนเริ่มต้นเนี่ย 11,350 ทุกคนว่าทำมา5ปีควรได้รายได้เพิ่มเป็นสักเท่าไหร่ 5 ปีนะ
10,500
15,000ใช่ไหม 10,500 ทุกคน5ปีขึ้นปีละพันน้อยมาก ถูกไหม นี่ขนาดฟังยังน้อยนะ ความเป็นจริงอะเยอะหน่อย 16,350 อันเนี้ย 16,350 เนี่ยคือได้ขั้นพิเศษแล้วด้วยนะ ทุกคนเนี่ยคือมันเป็นตารางเงินเดือนค่ะ เรานับได้เลยค่ะ ว่าอีกกี่ปีเราได้เท่าไหร่ อันนี้ทำมา5ปีใช่ไหม นับต่อค่ะ ปีหน้า 17,330 ค่ะ ปีถัดไปค่ะ 18,370 ค่ะ โคตรเพดานรายได้ ทุกคนนึกออกปะอันเนี้ยคือไม่ได้บอกว่างานประจำไม่ดีนะ ดี ก็ได้ชัวร์มั่นใจไม่ตกงาน แต่ว่าถ้าเราทำแล้วเราได้แบบนี้ดีไหม
ดี
ตอนนี้2กระเป๋าค่ะ สบายค่ะ อาจจะไม่ได้เยอะมากนะ พี่ๆในนี้อาจจะแต่หลักแสนกันแล้วนะทุกคน แต่ว่าคือมันยิ่งตอกย้ำคำว่า รู้ไม่มีพลังแต่เชื่อมีพลังอ่ะ มันคือการที่ตอนที่เราฟังแผนการตลาดครั้งแรกอ่ะเราไม่เข้าใจหรอกว่าเรื่องเพดานรายได้อ่ะ จนเรามาทำเอง ยิ่งกว่าทะลุเพดานรายได้ไปแล้วอ่ะ เนาะ ทำต่อเนื่องค่ะ ยืนหยัดค่ะ ธุรกิจนี้เป็นของเรา ถ้าเราไม่ทำใครจะทำ
9,000 บาทมีอะไรบ้างไปดูกัน
โอเคเดี๋ยวให้ดูนะทุกคน อันนี้คือคลิปแรกที่ถ่าย ตอนนั้นลดได้5กิโลเนาะ 5สัปดาห์ 5กิโล
รีวิวการลดน้ำหนักด้วยโปรแกรมฟิตเนส 5 สัปดาห์ 5 กิโล
ทุกคนสภาพหัวยังฟูอยู่เลยอะ มอมมาก ถ้าภาษาแบบเด็กๆ Gen Z นะ เขาเรียกเหมือนหมาที่มันมอมแมมอะทุกคน ฟิล
กินหมดทุกอย่าง
หมาลำโพง ไม่รู้ทางออก
เลยค่ะ ซึ่งโปรแกรมแบบนี้นะบอกเลยว่า
ไม่รู้ค่ะแต่ว่าเป็น Body Key เนี่ยกินไปเรื่อยๆผ่านบ้างมามันอาจจะรู้อยู่แล้วแบบนี่อร่อย
ตรงไหนคะ ออกจากตรงนี้ค่ะ
ข้างในโปรแกรมที่นะคะเราก็จะมี
ใช่มันออกจากตรงนี้
Body Key แล้วก็มีวิตามิน
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนดูแค่สภาพหน้าตาก็ได้นะ
ไม่เป็นไร
อันนี้ดีขึ้นมาหน่อย
จะไปตามไปดูของจริงใน
ได้สามารถไปดูของจริงได้เลยนะคะ ถ้าทุกคนมีเวลาสามารถเลื่อนไปดูได้ แล้วก็เลื่อนจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนจะเห็น วิวัฒนาการ <laughs> คำว่าวิวัฒนาการแปลกๆ <laughs> นะคะ นี่อะไรแบบนี้
ตัวแรกพระเอกในการลดน้ำหนักนะคะ Body Key ค่ะ Body Key 1 กล่องเนี่ยมี 14 ซอง 1 ซองเนี่ยทานแทนอาหารได้ 1 มื้อ รับไปเลย 2 กล่องค่ะ เลือกรสชาติได้นะคะ
รับไปเลย2กล่องค่ะเลือกรสชาติได้นะคะบอดี้ครีมมี 5 รสชาติค่ะกาแฟโกโก้กล้วยชานมแล้วก็เบอร์รี่เรารู้อยู่แล้ว
และที่สำคัญค่ะเพราะว่าคือโปรตีนค่ะโปรตีนมีทั้ง หวานและไขมันแล้วก็มีน้ำตาลรับไปเลยกระปุกใหญ่แบบนี้1กระปุกค่ะ
เรารู้ค่ะ แต่ว่าลูกค้าไม่รู้อ่ะ เราก็แค่บอกให้เขารู้ค่ะ บอดี้ครีมมีรสอะไรบ้าง ชอบรสอะไร ถ้ากินแบบนี้ยังไงอร่อยค่ะ
เป็นคนชอบกินลดน้ำหนักได้ไหม
เป็นคนชอบกินลดน้ำหนักได้ไหม ลดน้ำหนักฉบับคนไม่ขี้ ก็ได้ทุกคน คือแต่ละคนมันมีปัญหาไม่เหมือนกันค่ะ ลดน้ำหนักฉบับพยาบาลนอนน้อย ลดน้ำหนักฉบับคนทำงานเป็นกะค่ะ เรารู้อยู่แล้วว่าแต่ละตัวช่วยอะไรค่ะ เราก็แค่แนะนำให้ตรงจุดค่ะ เขาต้องการหา solution ในการแก้ปัญหา เราก็เสนอ solution แก้ปัญหาค่ะ
น้องนีนทำคลิปหนึ่งกี่วิ
10 วิก็มีอ่ะ
คร่าวๆสั้น
ไม่ค่อย 1นาทีอะไรเงี้ยค่ะพี่โอบางทีคือนีนเป็นคนพูดเร็ว สมมุตินะยกตัวอย่าง เช่นคลิปนี้เป็นเซต Good Morning ค่ะ ลดน้ำหนักชุดที่คุ้มที่สุดของ Amway เดือนละ 9,000 บาท มีอะไรบ้างไปดูกัน ตัวแรกค่ะเป็น Body Key รับไปเลย 2 กล่องค่ะ Body Key มี 5 รสชาติ เลือกรสชาติที่ชอบได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรสกาแฟ โกโก้ กล้วย ชานม แล้วก็เบอร์รี่ค่ะ ตัวที่ 2 คือโปรตีนค่ะ ลดน้ำหนักให้ดีโปรตีนต้องถึง ในตัวเลือกเราจะเลือกได้เป็นโปรตีนกระปุกใหญ่ 900 กรัม 1 กระปุก หรือว่าเลือกเป็นโปรตีนกระปุกเล็ก 2 กระปุก สามารถเลือกรสชาติได้นะคะ แล้วก็จะมีDouble X กับ น้ำมันปลาใช่ไหมคะ และในเซตนะคะยังมี Double X ค่ะ Double X เป็นวิตามินรวม เกลือแร่รวม และ phytonutrient รับไปเลย 1 กล่องค่ะ และตัวนี้ค่ะสำคัญไม่แพ้กันน้ำมันปลา Triple Omega รับไปเลย 1 กระปุก และที่สำคัญนะคะในเซตนี้มีตัวโปรไบโอติกด้วยค่ะสำหรับดูแลลำไส้ และความพิเศษของเซตนี้ยังไม่หมดนะคะทุกคน เพราะว่าเราจะได้บอดี้คีแถม 5 ซอง 1 กล่องรวมรส 5 รสชาติค่ะ ใครอยากกินเซตนี้ทักไลน์มานะคะ แค่นี้เลย เราไม่จำเป็นต้องแบบเซตนี้นะทุกคน มันมีเยอะมาก เดือนนี้มีโปร 60 วัน โปรตีน 4,500 แถมแก้วใช่ไหมคะ ถ้ายังอัดคลิปตอนพูดแรกๆเรา ตื่นเต้นเราทำไม่ถูกใช่ไหมคะ ถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปจัดเซต ได้เหมือนกัน เนาะ แล้วก็คนใน TikTok ทักมาเยอะมากค่ะ ไม่ได้ทัก100คนไม่ได้ซื้อ100คนค่ะ ทัก100คนอาจจะซื้อแค่1คนค่ะ แต่สิ่งที่เราทำต่อเนื่องค่ะ คือเราส่งแก้วส่งโปรส่งอาหารค่ะ ใครตอบเราคนนั้นโชคดี หน้าที่เราคือส่งค่ะ ทำตัวเหมือน AI bot เลยทุกคน เซเว่นน่ะยังส่งให้เราทุกวันเลย วันนี้ส่งยัง วันนี้สั่งยัง เราทำตัวเหมือนนั้น อย่างนั้นค่ะ เพราะว่ามีลูกค้าหลายคนมากเนี่ย ทักมาตั้งแต่กันยาปีที่แล้ว เพิ่งซื้อไปเดือนที่แล้วเอง ทักมานานมากค่ะ สิ่งที่นีทำตลอดคือส่งแก้วส่งโปรส่งแก้วส่งโปรค่ะ ถามว่าชุดทดลอง1เดือนอะ ส่งกี่รอบอะ10รอบที่ผ่านมา10เดือนที่ผ่านมาส่งทุกเดือนอะมาตอบเดือนที่11อะ ถ้าเดือนที่11เราไม่ส่งอะ เราอาจจะไม่ได้คนนี้ก็ได้ค่ะ ก็คือการติดตามอย่างตั้งใจนะคะ โอเคนะ ทักแล้วไม่ตอบ ทักแล้วไม่ซื้อ ซื้อแล้วหายค่ะ คนอื่นหายแต่เรายังอยู่ค่ะ เพราะว่าเขาหายเขากลับมาถูกไหม แต่ถ้าเขาหายแล้วเราหายด้วยอ่ะ จบค่ะ ไม่มีอีกแล้วค่ะนะ แค่นี้เลยนะคะ ธุรกิจเป็นของเราค่ะ เอาความเชื่อและความสุขนำทางค่ะ อะไรก็ตามทุกคนค่ะ ถ้าเรากินแล้วเรามีความสุขค่ะ เราแชร์ด้วยความสุขอ่ะ เขาไม่ซื้อเราหยุดกินไหม ไม่หยุดเพราะเราชอบอ่ะ ก็มันอร่อยอ่ะ บางวันกินข้าวแล้วไม่ได้กินเพราะเหียอยากกินชงค่ะ <laughs> แต่พี่ด้านหน้าจะถามว่าแล้วเมื่อไหร่จะผอมไหมคะ ไม่เป็นไรนะคะ ความสุข inspire คนค่ะ ถ้าเราไม่หยุดเชื่อค่ะ สิ่งที่เราเลือกเราเสมอค่ะ Follow the right leader นะคะ on the right track ทุกคนมี upline ที่เก่งแบบพี่โอ ป้าพยอมลุงถวันอยู่แล้วค่ะ เรามี leader ที่เก่งขนาดนี้ แล้วเราอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องค่ะ ยังไงเราก็สำเร็จค่ะ เนาะ ก็ ยังไงเวลาก็ผ่านไปค่ะทุกคน คือคนสำเร็จทุกคนก็เริ่มต้นเหมือนกัน คนสำเร็จเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาแบบโห แบบ born to be คนเก่งอะ born to be คนสำเร็จค่ะ เขาก็คือคนที่เคยล้มเหลวค่ะ แต่สิ่งที่คนสำเร็จเป็นคือเขาไม่เคยล้มเลิกค่ะ เนาะ ก็ just do it ค่ะทุกคน แค่ลงมือทำค่ะ ขอบคุณค่ะ